สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรีส์ค่ะ บ่เจอกันหลายมื้อนะจ๊ะเนาะ ลินบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วนะคะ คิดฮอดกันอยู่บ่ นี่ค่ะ ลินกำลังสับหน่อไม้ส้มนะคะ เอาหน่อไม้มาเฮ็ดหน่อไม้ส้มนะคะ สั่งในหมู่บ้านมา 120 บาทค่ะ ทีนี้เสี่ยปุ๊ลาวก็ไปลาวนะคะ ลาวไปเที่ยวลาวกับอาจารย์เสียงแพ้วกับอาจารย์ป่องนะคะ เพิ่นก็เลยว่าซื้อของมาฝาก ว่าซั่นว่า ซื้อหยังล่ะมาฝาก ซื้อหน่อไม้ ว่าซั่นว่า หน่อไม้ยักษ์ เพิ่นขายถูก ราคา 40 บาทนี่ ป๊าด มาหน่อใหญ่แท้น้อ ของลาวบัดนี้ คือมาหน่อใหญ่หน่อโตแท้ ซื้อมาฝากเมีย ให้เมียเฮ็ดหน่อไม้ส้มตื่มกันค่ะ ลินบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเด้อค่ะเด้อ อันนี้เป็นครั้งที่สอง ลินลองเฮ็ดเบิ่ง ปกติก็สิมีซุมย่าซุมอิหยัง หรือว่าซุมหมู่ในหมู่บ้านเพิ่นเอามาฝากนะคะ เลยลองเฮ็ดเบิ่ง เสี่ยปุ๊เพิ่นก็เลยพอดี เพิ่นเอามาฝากเมีย ลินก็เลยบอกว่าจั่งซั้นเธอก็ปอกให้ฉัน เดี๋ยวฉันจะสับเพิ่มนะคะ เพราะว่าเฮ็ดแล้วก็สิได้เฮ็ดพร้อมกันนะคะ เสี่ยปุ๊ก็เลยปอก ลินบอกว่าลองปอกเบิ่ง คือในคลิปติ๊กต็อกต่างประเทศเขาเฮ็ดนั่น เอามีดผ่าจากปลายมันลงมานะคะ แล้วก็มาดึงออกแบบนี้ละ เขาเฮ็ดจั่งซี้ละ นั่นนะ เสี่ยปุ๊ก็เลยว่า เออ มันก็เฮ็ดดี แล้วมันก็เฮ็ดง่ายนะคะ แต่ว่าหน่อไม้อันนี้มันเป็นขนเด้ค่ะ มันเป็นขน หน่อไม้ใหญ่ๆ มันเป็นขน ลินบ่กล้าปอกเอง ก็เลยใช้ผัวนะคะ มีผัวก็ต้องใช้ผัวนะคะ อย่าสิไปเฮ็ดเองเบิดเด้อ ซุมผู้หญิงน่ะ เฮ็ดเป็นอยู่ก็ทำท่าว่าเฮ็ดบ่เป็นค่ะ นี่ละ มารยาหญิงนะคะ ก็คือจั่งลินใช้ลาวดังไฟหั้นละ เฮ็ดเป็นก็ว่าบ่เฮ็ด เฮ็ดบ่เป็นนะคะ เราเป็นผู้หญิงเราต้องมีอะไรที่มันอ่อนหวานบอบบางนะคะ น่าทะนุถนอม <laughs> แม่นอยู่บ่คะ โอ้ นี่แหละค่ะ มารยาผู้หญิงนะคะ แต่ว่าก็อันนั้นดอกว่า เสี่ยปุ๊ลาวก็ฮักเมียนะคะ ลาวก็เลยฟ้าวเฮ็ดให้ ย้านเมียจ่มอะนะ ซื้อหน่อไม้มา หน่อไม้ใหญ่มา ไป 3-4 มื้อ ติดต่อก็บ่ค่อยได้ดอก โทรศัพท์ว่าสัญญาณเน็ตบ่ค่อยมีทางประเทศลาว ซั่นว่า ลินก็ถือใจซื่อเด้ ว่าผัวไปเที่ยวกับอาจารย์เสียงแพ้วน่ะ ก็บ่ได้โทรนำโทรหยังจักเทื่อเด้ ไป 3 คืนพุ้น แต่ว่าช่วงนี้ไปลาวบ่อยๆ เด้ เสี่ยปุ๊นี่ ไปก็ได้คลิปมาฝากพี่ฝากน้องนะคะ เอาขนมไปแจกเด็กน้อย โอ้ย เห็นแล้วก็เป็นตาหน้าโตนค่ะ ลินก็บอกเสี่ยปุ๊ว่าในคลิปนั่นเด็กน้อยบ่ได้ใส่เกิบนั่น คือบ่จกเงินนั่นให้เขาซื้อเกิบซื้อรองเท้าใส่แหน่ เด็กน้อยตั้งหกเจ็ดคนนะคะ อยู่บ้านอันใดล่ะ อยู่หลังหนึ่งอะนะ ที่เสี่ยปุ๊ลาวไปแจกขนมนะคะ เสี่ยปุ๊ลาวก็เลยว่า โอ้ย คิดนำบ่ทัน เดี๋ยวรอบหน้านะคะ ลินจะเก็บเสื้อผ้าของลินไปฝากนะคะ จะเก็บเสื้อผ้าเก่าๆ ของลินนั่น ใส่แหน่บ่ใส่แหน่ ซื้อมาก็บ่ได้ใส่ดอกค่ะ เดี๋ยวสิเก็บไปฝากน้องๆ ทางลาวนะคะ ทางเมืองลาวนะคะ บ้านพี่เมืองน้องกันเนาะ ประเทศลาว ประเทศไทย นี่ค่ะ ลินก็ให้เสี่ยปุ๊หั่นนะคะ หั่นเป็นชิ้น เพราะว่ามันลำใหญ่น่ะนะ มันจะได้สับง่ายๆ นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ลินก็มาสับอะค่ะ นั่งสับอยู่อีกโดนเติบอะค่ะ ที่นี่ก็เป็นขั้นตอนการเฮ็ดหน่อไม้ส้มนะคะ เพิ่นบอกว่าให้เอาเกลือนะคะ เกลือดอกหรือว่าเกลือเม็ดเฮานี่ละ ลินน่ะลืม เพิ่นบอกว่าให้ซาวๆ ก็พอ ลินก็ขยำอยู่ว่าซั่น ลินย้านมันบ่เข้าน้ำเข้าเนื้อนะคะ ลินก็ขยำใส่ ความเป็นจริงซุมย่า ซุมผู้ที่เพิ่นเฮ็ด เพิ่นบอกว่าเอาแค่เกลือโรย แล้วก็ซาวให้มันทั่วถึงนะคะ ซาวใส่ให้มันทั่วถึง บ่ให้มันจืดเด้ ให้มันออกเค็มแหน่จักหน่อยนะคะ แล้วก็เอาน้ำใส่นะคะ เอาน้ำเทใส่ให้มันท่วมนะคะ พอให้น้ำเกลือนะมันซึมเข้าไปในหน่อไม้นะคะ มันเป็นการดองหน่อไม้เนาะ เขาเอิ้นหน่อไม้ส้ม ก็สิคือส้มหมู ส้มเนื้อประมาณนั้นล่ะค่ะ ลินก็เฮ็ดได้ทั้งหมดสองกะละมังนะคะ ปุ้ย ขาวจูนพูนงามดีค่ะ เพิ่นบอกว่าหลังจากที่เฮาแช่ไว้แล้วนะคะ แช่เกลือไว้แล้ว เทน้ำใส่แล้วให้ท่วม เฮาแช่ไว้ค้างคืนไว้คืนหนึ่งนะคะ ให้แช่ไว้ค้างคืนคืนหนึ่ง หลังจากนั้นเฮาก็เอามากรอกใส่กระปุกหรือว่าใส่ขวดค่ะ แต่ว่าโตลินนี่ เอาใส่ขวดเด้อค่ะเด้อ พวกขวดน้ำกินน้ำอิหยังเฮานี่ล่ะ ย่าเพิ่นว่าใส่แล้วมันสิพอดีกับการเฮ็ดกินเทื่อหนึ่งนะคะ นี่ ทีนี้เพิ่นบอกว่านะคะ หลังจากที่ค้างคืนไว้คืนหนึ่ง เฮาก็ต้องมาเอามาล้างน้ำออกอีกค่ะ ลินน่ะล้างประมาณสองน้ำนะคะ ลินล้างน้ำออกอีกประมาณสองน้ำ ล้างเสร็จแล้วเฮาก็บีบค่ะ บีบน้ำหน่อไม้ส้มออก บีบให้หมาดๆนะคะ หลังจากนั้นพอบีบหมาดๆแล้วเฮาก็เอาเกลือมาโรยใหม่ค่ะ เอาเกลือมาโรยใหม่ ให้มันเค็มนะคะ โรยแล้วก็ซาว ซาว ซาว ก็ซิมเบิ่งนะคะ ให้มันนัวพอดี หลังจากนั้นเฮาก็จั่งมากรอกใส่ขวดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ลินก็กรอกใส่แล้วนะคะ เฮ็ดตั้งแต่เว็นบ่ทันได้แล้วค่ะ จนฮอดค่ำนะคะ ตอนแรกว่าสิเฮ็ดจัก 14 15 ขวด เอาไปเอามาบ่พอ ก็เลยได้ไปล้างขวดเพิ่มค่ะ ยุงก็กัดค่ะ เอาพัดลมมาเป่าใส่เจ้าของนะคะ นี่เสี่ยปุ๊ลาวมา <laughs> ลาวก็เลยถ่ายให้ลินนะคะนี่ ไม่เดียวนี่ จะทุ่มแล้วนี่ มัน 3 ทุ่มแล้วบ่
สิ 3 ทุ่ม
โอ้ย หลายโพดว่าสิเฮ็ดจัก 10 กว่าขวดนี่ เอาไปหยังนี่คือหลายเนี่ยนะ
ไม่ขายติ
เอ้า ซื้อสิแย่ได้นี่ เบิ่งดูเนี่ย นี่ซื้อสิได้อัน ใส่อันนี้ได้เนี่ยค่ะ เบิ่งดูนี่ เดี๋ยวลินเอาอันนี้ออกก่อน ขวดน้อยๆนะ มันเนี่ยยากดินี่ โอ้ เรื่องกิน <laughs> กินเบิดปี <laughs> กินเบิดปี
ขายดิ
เอาไปฝากแม่ เอาไปฝากแม่ลิ้นนะคะ ที่ชัยภูมิ ลิ้นจะกลับบ้าน 12 สิงหา จะไปชัยภูมิจักมื้อสองมื้อนะคะ
เนี่ย
เธอจะไปไหนอ่ะ เหนื่อยยัง ไม่ไปเหรอ โอ้ หนามันนี่มาไทยไก่อะ เอาสามีละ สามีละค่ะ เอ้ย
2 สิงหา แม่เด้
นั่นแม่จะไปหายายอยู่ชัยภูมินะคะ ปู่ก็ไปเที่ยวตะลาว
จะไปอีกบ่จัก เสียงแผ่วโทรมาอยู่น่ะ
เสียงแผ่วโทรมาจะไปอีกวันไหนอะ
ให้น้ำท่วม
น้ำท่วมติ เออ น้ำท่วมลาวเหรอ แต่มาตัวหนักแท้ โอ้ย ยุง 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 เออ ไป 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 เอาซ้ำนี่ละค่ะ เอา นี่ละ ได้ทั้งเบิดกะละมังนี่ลงเลยค่ะ เอา
นี่ว่า นี่ว่า
มาไปแค่นี้ละ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ